ส่วนว่าอันว่าคาถาที่สองอันพระศาสดาตรัสแล้วด้วยอำนาจแห่งบุคคลผู้กระทำ แม้ผู้มีสุตตาน้อยผู้กระทำอยู่ซึ่งกรรมในการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย อันว่าหน่อยหนึ่งคือว่าแม้มีวรรคหนึ่งและวรรคสองเป็นประมาณดังนี้ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบทว่าอปัมปิเจดังนี้ อันว่านรรู้ทั่วแล้วซึ่งอาจรู้ทั่วแล้วซึ่งธรรมประพฤติอยู่ซึ่งธรรมอันสมควร แก่ธรรมอันเป็นโลกุตระเก้าคือซึ่งธรรมอันต่างด้วยธรรมมีปาริสุทธิศีลสี่และธุดงค์และอสุภกรรมฐานเป็นต้น อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าปฏิปทาอันเป็นส่วนเบื้องต้นชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรมอันสมควรโดยปกติย่อมเป็น คือว่าวางอยู่ซึ่งอันรู้ตลอดว่า อันว่าเราจักรู้ตลอดในวันนี้อันว่าเราจักรู้ตลอดในวันนี้นั่นเที่ยวดังนี้ ชื่อว่าย่อมประพฤติอันว่านรนั้นละแล้วซึ่งราคะด้วยซึ่งโทสะด้วย ซึ่งโมหะด้วยด้วยการปฏิบัติชอบนี้กำหนดรู้อยู่ซึ่งธรรมอันตนพึงกำหนดรู้ทั้งหลายโดยชอบคือว่า โดยเหตุคือว่าโดยในมีจิตหลุดพ้นวิเศษแล้วด้วยอำนาจแห่งตทางควิมุตติและวิขำพนาวิมุตติและสมุเฉทวิมุตติและปฏิปัสสติวิมุตติและนิสรณวิมุตติทั้งหลายไม่ยึดมั่นอยู่ในโลกนี้หรือว่าในโลกอื่นคือว่าไม่เข้าไปยึดมั่นอยู่ซึ่งขันธ์และอายตนะและธาตุทั้งหลาย อันนับเนื่องแล้วในโลกนี้และโลกอื่นหรือว่าอันเป็นไปในภายในและมีในภายนอกด้วยอุปทานทั้งหลายเสีย ชื่อว่า ผู้เป็นมหาขีณาสพเป็นผู้มีส่วนแห่งคุณเครื่องความเป็นแห่งสมณะคือผล อันมาแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณเครื่องความเป็นแห่งสมณะอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่ามรรคด้วยนันเทียว แห่งคุณเครื่องความเป็นแห่งสมณะคือกองแห่งธรรมของพระอเสขะห้าด้วยย่อมเป็นดังนี้ แห่งบาทแห่งพระคาถาว่าธรรมสาโหติอนุธรรมจารีดังนี้เป็นต้น หากว่าพระศาสดาทรงถือเอาแล้วซึ่งยอดแห่งเทศนาด้วยพระอรหันต์ลาวการว่านายช่างถือเอาอยู่ซึ่งยอดแห่งเรือนด้วยยอดแห่งรัตนะดังนี้แล ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาอันว่าชนทั้งหลายมากเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นได้เป็นแล้ว อันว่าเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์เกิดแล้วแก่มหาชนดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้เป็นสหายกันสองรูปจบแล้วอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยเรื่องอันเป็นคู่จบแล้ว อันว่าวรรคที่หนึ่งจบแล้ว
การแปลหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งก็สำเร็จลงบริบูรณ์แล้ว ขอให้นักศึกษาผู้ ฟังทุกรูป จงประสบความสำเร็จในปีการศึกษานี้เทอญ ข้าพเจ้าสามเณรเวทเรียน เป็น